ธีรศิลป์แดงดาเผยถึงความรู้สึกหลังทีมแพ้ ห้า นัดรวด ชิมิสุ เอส พลัส ต้นสังกัดกองหน้าทีมชาติไทยอย่างธีรศิลป์แดงดาพ่ายแพ้เป็นนัดที่ ห้า ติดต่อกัน รั้งอันดับสุดท้ายของตารางเจลีก หลังออกไปเยือนวินเซนต์โกเบ และโดนถลุงไป สามต่อหนึ่ง หลังเกมธีรศิลป์แดงดาได้ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่พูดลำบาก ทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้ว เกมนี้แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ต้องพยายามต่อไป ก็พูดยาก ห้า นัดที่เราแพ้ติดต่อกันมา ก็พูดไม่ออกเหมือนกัน เมื่อถูกถามว่าคิดอย่างไร เมื่อบอลไม่ถึงตัวสักที ก็พยายามละ ทุกคนก็อยากให้ผลการแข่งขันออกมาดี ทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้ว ต่อจากนี้เราก็ต้องรักษาร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมต่อไป เกมวันนี้ก็ผ่านไปแล้ว มันก็กลับไปแก้อะไรไม่ได้แล้ว ก็ต้องพยายามด้วยกันใหม่ ก็หวังว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้มันจะผ่านไป สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปชิมิสุ เอส พลัส บุกเยือนถิ่นโซกันทัตสุ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย